รู้ทันกันโกง เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนภัยเงียบทำร้ายชาติ ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นอีกหนึ่งปัญหาคอร์รัปชันของสังคมไทยที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน เหตุเพราะมีผลกระทบมหาศาล และหลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ทำให้ตรวจสอบและป้องกันได้ยาก งั้นเรามาดูกันว่ามันคืออะไร และเราจะป้องกันมันได้อย่างไรครับ ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest บางครั้งเรียกว่าความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม หรือบางทีก็เรียกว่าการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ซึ่งเป็นการทุจริตที่ไม่เหมือนกับการทุจริตชนิดอื่น เพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่หลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปถึงโครงการหรือการตัดสินใจหลายพันล้าน อีกทั้งการโกงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรง แต่มีการผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน และอาจไม่ได้เป็นเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง จึงทำให้ไม่มีหลักฐานให้เราตามจับได้อย่างชัดเจน งั้นเรามาดูเลยว่ามันคืออะไรแล้วกัน ผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นเมื่อต้องมีการตัดสินใจ แต่คนที่ตัดสินใจมีบทบาทสองบทบาทที่มีผลขัดกัน เลยมีผลกระทบต่อการตัดสินใจ ในที่นี้บทบาทแรกคือบทบาทที่ต้องตัดสินใจให้ส่วนรวมหรือตามหน้าที่ แต่บทบาทที่สองเป็นบทบาทที่ตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพรรคพวก ซึ่งบทบาทที่สองอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่เมื่อมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจตามหน้าที่แล้ว ก็จะเกิดปัญหาหรือความผิดได้ ก็อย่างเช่น หากมีครูคนหนึ่งต้องสั่งการบ้านนักเรียน บทบาทแรกก็คือการสั่งการบ้านที่ทำให้นักเรียนได้ใช้ความคิดหรือฝึกทักษะ แต่ครูเองก็อาจจะมีบทบาทที่สอง เช่นเป็นบทบาทของการเป็นแม่ ช่วยหาเงินเลี้ยงครอบครัวมากขึ้น ก็เลยมีผลทำให้สั่งการบ้านให้นักเรียนต้องไปซื้อของจากกิจการของครอบครัว เช่นซื้อกระดุมที่เป็นสีๆที่หาซื้อที่อื่นไม่ได้ อย่างนี้แล้วมันถูกต้องไหมล่ะครับ ถ้าในระดับที่ใหญ่ขึ้น ก็อาจจะเป็นการที่นักการเมืองมีบทบาทที่สองที่เป็นบทบาทหาผลกำไรให้กับธุรกิจของครอบครัว จึงทำให้เลือกสนับสนุนโครงการที่มีผลประโยชน์ต่อธุรกิจครอบครัวมากกว่าส่วนรวม อย่างนี้ประเทศเสียโอกาสเป็นร้อยร้อยล้านได้เลยนะครับ อีกอย่างที่เจอได้คือบทบาทที่สองเนี่ยโดนคนอื่นสร้างหรือยัดเยียดเข้ามา เช่นการให้สินบน หรือการที่นักการเมืองใช้อำนาจแทรกแซงการทำงานของข้าราชการ โดยเอาคนสนิทเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสำคัญทางราชการ และหาผลประโยชน์ให้กับพรรคพวก โดยบังคับขู่ข้าราชการชั้นผู้น้อยให้ทำตาม ทำให้ประเทศก็ไปตกอยู่กับคนกลุ่มเดียว บ้านเมืองพังพินาศย่อยยับ แต่ก็เชื่อว่าเราจะไม่มีหนทางแก้ไขวิกฤตนี้ เพียงแต่เราต้องช่วยกันทำตามนี้ครับ อย่างแรกเลย เราต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึก และช่วยกันเผยแพร่ให้ทุกคนรู้ว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นเรื่องผิด ถึงแม้จะมีโทษทางกฎหมายหรือไม่ แต่ด้านจริยธรรมก็คือโกง แล้วช่วยกันเฝ้าระวังตรวจสอบไม่ยอมรับให้มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นครับ อย่างที่สอง การให้สินบนต้องลงโทษให้หนัก และหากจะต้องให้ของขวัญเป็นสินน้ำใจ ก็ต้องมีการกำหนดราคาของขวัญและบันทึกการได้รับของขวัญไว้เพื่อตรวจสอบได้ อย่างที่สาม เพิ่มความโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการตัดสินใจที่สำคัญ รวมทั้งข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้อง อย่างที่สี่ จับตาระวังการตัดสินใจ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเครือญาติ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพราะเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุด อย่างที่ห้า กำหนดระยะเวลาที่ห้ามข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้ว ดำรงตำแหน่งในภาคเอกชน ที่มีข้อสัญญากับหน่วยงานของรัฐในทันที และที่สำคัญสำหรับเราเองเป็นข้อสุดท้าย ก็คือเราทุกคนต้องทั้งฝึกตัวเอง และเลือกคนที่ยึดมั่นในหน้าที่ ต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้มีบทบาทที่ขัดกัน เพราะมันจะโน้มน้าวการตัดสินใจของเราโดยไม่รู้ตัว ในต่างประเทศถึงขนาดมีการถามตำรวจตอนมาสมัครใหม่ๆว่า ถ้าพ่อของคุณทำผิด คุณจับพ่อตัวเองได้หรือไม่ รู้อย่างนี้แล้วเราก็ช่วยสังคมได้ โดยการให้ทุกคนรู้ถึงผลร้ายของผลประโยชน์ทับซ้อนที่มาจากการตัดสินใจที่มีสองบทบาทที่ขัดกัน เมื่อประชาชนรู้เท่าทัน ภาครัฐเข้มแข็ง ข้าราชการไม่หวั่นไหวต่อลาภยศ เกรงกลัวต่อกฎหมาย เกรงกลัวต่อความผิดไม่กล้าโกง ผลประโยชน์ส่วนรวมถูกรักษา บ้านเมืองก็พัฒนา เศรษฐกิจรุดหน้า ชาวประชาก็ผาสุก ถ้าอยากให้ประเทศพัฒนา ก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อน ร่วมกันชม เชียร์ และแชร์ข้อมูลดีๆนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบเราได้ในตอนต่อไปกับรู้ทันกันโกง รู้ทันกันโกง